สวัสดีค่ะ หนิงเอลี่นะคะ ไม่ใช่สิ นี่เกิลเอเลี่ยนมาจากดาวนาเมก มีตา มีจมูก มีปาก มีหูสี่อัน มีกระจูกอีกครึ่งอัน วันนี้ background เป็น background ของช่อง I am Eli ซึ่งวันนี้เกิลมาขอยืมแล้วก็ขอใช้สถานที่ของเขาในการถ่ายทำคลิปวิดีโอนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องที่เกิลจะเล่าเนี่ย มันก็หนีไม่พ้นเรื่องที่เจ้าของช่องเขาเล่าเอาไว้เนาะ ก็เรื่องเกี่ยวกับการค้าบริการทางเพศ ซึ่งมันจะต้องแตกต่างจากเจ้าของช่องแน่นอน เรื่องอะไรเราจะไปเล่ากันซ้ำๆใช่ไหมของผู้หญิงเขาเล่าแล้ว เรามาเล่าของชาวสีม่วงดีกว่า เรื่องของเรื่องน่ะ มันไม่ใช่เรื่องของเกิลนะคะ แต่เป็นเรื่องของเพื่อนของเกิลซึ่งเป็น เพื่อนข้างห้องกัน ถ้าใครเคยดูคลิปหลวงพี่คะ อันนี้ฉันไหมคะ นั่นคือสองคนที่จะเป็นตัวละครในการเล่าในวันนี้ค่ะ อย่างที่เกิลเคยบอกเอาไว้นะคะ ในคลิปนั้น เพื่อนสองคนนี้จะใช้ยาตัวหนึ่งซึ่งเขาเรียกกันว่าแมว ในวงการการขายบริการเนี่ยจะรู้จักกันแพร่หลายมากเลยว่าแมวคืออะไร ซึ่งในการกินน่ะ ก็ไม่ต้องบอกวิธีการกินแล้วกันเนาะเดี๋ยวเอาไปใช้กันในทางที่ผิด ก็เอาเป็นว่าฤทธิ์ของมันเนี่ยทำให้กล้ามากขึ้นทำให้บางครั้งอาจจะไม่มีสติ แล้วก็อาจจะทำให้แบบหลุดลอยหรือรั่วกันไปได้เลยก็อันนั้นก็คือเข้าใจว่าอย่างนี้นะคะ แต่วันนี้ก็มีองค์ประกอบอีกหนึ่งอัน ก็คือสารที่เรียกว่า popper popper จะเป็นสารระเหยชนิดหนึ่งนะคะ ที่ใช้กระตุ้นอารมณ์ทางเพศ อันนี้จะหลากหลายในหมู่คนใช้ที่เป็นชาวต่างชาติ ซึ่งเวลานำเข้ามาเนี่ยเขาก็มีวิธีการเอาเข้าของเขาเนาะ อันนี้เกิลก็ไม่รู้ว่าเขาเอามายังไงนะ แต่ว่าเวลาที่เพื่อนๆไปแข่งอ่ะส่วนใหญ่จะเจอลูกค้าที่มี popper ตัวนี้จะมีการออกฤทธิ์โดยการที่สูดดมเข้าไป วิธีการใช้จะคือการสูดดมเข้าไป ขวดของมันเนี่ยจะเป็นขวดสีน้ำตาลคล้ายๆ ขวดสีขวดของเบียร์ยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งจะมีขนาดประมาณแค่นี้ประมาณ 2-3 นิ้ว ก็จะเป็นขวดเล็กๆ พกพาง่าย ไอ้ตรงนี้มันเป็นการออกฤทธิ์ช่วยกระตุ้นในเรื่องทางอารมณ์ทางเพศ เวลาเราสูดดมเข้าไปเนี่ย มันจะรู้สึกแบบวิมือชา เท้าชา รู้สึกแบบหน้าร้อนๆ หัวสมองวิ้งวิ้งแล้วก็จะรู้สึกแบบเฮ้ย ฉันต้องการเซ็ก ฉันแบบ ฉันสนุกมากเลย ฉันมันมากเลย นี่ก็คือฤทธิ์ของมัน ทำไมเกิ้ลถึงรู้ เพราะเกิ้ลเคย เกิ้ลถึงกล้าพูด แล้วก็กล้าบอกว่าอาการมันเป็นยังไง ก็วันนี้ก็จะพูดในส่วนของการที่เพื่อนเกิ้ลเนี่ย ผมยาวไม่มีนมหนึ่งคน แล้วก็มีงู ส่วนอีกคนเนี่ย ผมยาวมีนม แต่มีงู เพราะฉะนั้นการไปขึ้นแขกคู่สองคนเนี่ย แน่นอนแหละ ฝรั่งโดยตรง ฝรั่งโดยตรงก็คือฝรั่งที่ชอบงู ในเรื่องบนเตียงเราไม่รู้ว่าฝรั่งทำไมถึงชอบงูนะ แต่ว่าน่ะคือรสนิยมของเขา ถ้าเขา happy ตรงนั้นก็คือถือว่าจบข่าว ก็เป็น win-win กันไป กระเทยก็ฟินด้วยกระชายก็ฟินด้วย ก็โอเคนะ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน ก็ ในรูปแบบของการขึ้นแขกคู่เนี่ยของสองคนเนี่ยก็เริ่มเลยแล้วกันเนาะ เพื่อนคนนึงเนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยเราจะเรียกเขาว่าอีแห้งเพราะเขาค่อนข้างที่จะผอมหน่อย ส่วนอีกคนนึงเนี่ยขอเรียกเขาว่าอีคอกเพราะว่าลักษณะของเขาเนี่ยเป็นคนที่แขนคอกนิดนึง แต่ว่าเป็นคนสวยนะแล้วก็ลิ้นไก่สั้น คนนี้ค่อนข้างที่จะสนิทกับเกิ้ลมาก เพราะว่าเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะจนสนิทกันอะ ก็สองคนนี้จะอยู่เป็นข้างๆห้องเกิ้ลแล้วมันมีเหตุการณ์อยู่วันหนึ่งที่นางสองคนเนี่ยตบแมวแล้วก็ออกไปหาแขกกัน พอไปหาแขกกันเนี่ยพอยืนคู่กันเนี่ยพอบอกฝรั่งว่า I am lady boy โอ้โหนางก็จะแบบว่า proud to be myself อะแบบโอ้โหถ่างให้ฝรั่งดูว่า น่าสนใจนะ ก็ใหญ่อยู่นะ อะไรประมาณเนี้ย ฝรั่งด้วยความที่เป็นฝรั่งโดยตรงชอบที่จะมีอะไรกับผู้หญิงมีอะไรกับ lady boy ก็คือกระเทยเนี่ยแหละที่มีงู แล้วก็ยิ่งงูใหญ่ๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการที่จะได้แขกเนี่ยเยอะมากๆเขาบอก ในการออกไปขายเนี่ยก็คือการออกไปยืนอยู่ข้างถนน แล้วก็คอยเรียกแขกเรียกใครเดินผ่านก็เรียก เรียกดักๆไป ก็คือเหมือนกับการหว่านแหเนาะก็คือใครผ่านมาก็เรียกเผื่อได้อะไรอย่างเงี้ยก็วันนั้นก็จะเอ๋พอดี เจอฝรั่งคนหนึ่งก็ตัวค่อนข้างที่จะเล็กหน่อยที่เพื่อนเล่าให้ฟังนะตัวค่อนข้างที่จะเล็กหน่อยก็คือไล่เลี่ยกันเลยสามคนเนี่ยเพื่อนเกิ้ลคนหนึ่งอีคอกกับอีแห้งเนี่ยก็ตัวจะค่อนข้างที่จะไล่เลี่ยกัน แล้วก็ได้ฝรั่งตัวที่ไล่เลี่ยกันคือความสูงตัวอะไรที่แบบเท่ากันหมดเลย ฝรั่งก็โอเค ยอมตกลงค่าตัวอะไรเสร็จก็พากันไปโรงแรมทั้งหมด3คน เพื่อนก็พา เพื่อนคนหนึ่งก็ขี่มอเตอร์ไซค์ฝรั่งก็นั่งกลาง อีกคนหนึ่งก็ นั่งค่อมแล้วก็แบบเบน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 พากันไปที่โรงแรมฝรั่งเนาะพอไปถึงหูฝรั่งมีแบบมีเบียร์อะไรให้กินพวกนี้ก็ยิ่งเปรมเลยค่ะ ด้วยความที่เป็นคนรักเมาเนาะก็ด้วยความสนุก เอาว่าจะขึ้นแขกคู่แล้วขึ้นกับเพื่อนเนี่ยยังไงมันก็ต้องอายต่อให้สนิทกันแค่ไหนมันก็ต้องอาย ยิ่งเป็นเพื่อนสนิทจริงๆเนี่ยคือมันอายมากนะแบบวิต้องเห็นของกันและกันนะอะไรอย่างเงี้ยก็พอไปถึงก็ตบเหล้ากันย้อมใจ เมาแมวก็เมา เมาเหล้าก็เมา แล้วพอถึงเวลาขึ้นเตียงก็นัวนัวกัน position จุดของการอยู่บนเตียงเนี่ยอีแห้งเขาจะนอนหันหน้าไปทางประตู ซึ่งอยู่บนเตียงหันหน้าไปทางประตู แล้วฝรั่งอยู่กลาง ซึ่งฝรั่งเนี่ยตั้งใจที่จะเสียบอีแห้ง นึกออกปะคือฝรั่งอยู่กลาง ฝรั่งอยากกินแซนด์วิช อีแห้งเขาจะนอนหันหน้าไปทางประตู ฝรั่งอยู่กลาง ซึ่งฝรั่งเนี่ยตั้งใจจะเสียบอีแห้ง แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นอีคอกซึ่งจะต้องเสียบฝรั่ง นึกออกใช่ไหมก็คือเป็น3คน พอเป็น3คนอย่างเงี้ย ฝรั่งก็อยู่ดีๆก็ไปคว้า popper มาให้อีแห้งดมอีแห้งเขาก็โอ้โหฟินลอยพอเขาลอยเนี่ยแล้วเขาก็เริ่มควบคุมตัวเองไม่อยู่ ต้องบอกก่อนว่าไอตัว popper เนี่ยจะทำงานแค่ประมาณ 5-10 นาทีแล้วค่อยเติมใหม่ก็คือหมายถึงดมใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วอีพวกเนี้ยพอมันไม่มีสติในเรื่องของที่กินแมวเข้าไปรวมถึงเมาด้วยมันก็ดมหลายๆรอบยิ่งแบบไม่มีสติไม่มีอะไรกันไปใหญ่เลย สรุปว่าอยู่ดีๆฝรั่งจากที่อยู่ตรงกลางเนี่ยอยู่ดีๆอ่ะฉันไม่อยากโดนเสียบและ กระโดดไปอยู่ข้างหลังอีคอกซึ่งกลายเป็นว่าตอนเนี้ยเป็นอีแห้งอีคอกอยู่กลางแล้วฝรั่งอยู่ท้ายสุดกลายเป็นว่า จากที่ทุกคนเนี่ยนัวเนียกันอยู่บนเตียง แหมอีแห้งก็แบบอูพลิ้มเลยอยู่จับ ก็คือไม่ได้หันมาดูนะนางก็จับข้างหลังแล้วก็จับไอ้กระเจียวเนี่ยแหย่เข้าไปในรูตัวเองแล้วแบบโอ้โหก็มันเมามันมากอีนั่นเขาก็ปล่อยเลยตามเลยก็คือแบบอีหากูก็ลอยก็ซอยกันไป สรุปว่าฝรั่งไม่ได้โดนกระเทยเลยกลายเป็นว่ากระเทยสองคนโดนกันเอง แล้วฝรั่งเนี่ยอีกคนที่ต่อท้ายเนี่ยเขาก็เอาอีคอกอ่ะอันนั้นคือเป็นเรื่องปกติที่กระเทยจะโดนเอาดึงออกมาแล้วทีเนี้ย มันมาสรุปว่า อีแห้งเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องเลยนะคืนนั้นไม่รู้เลยว่าตัวเองโดนใครเอา จนมาถึงวินาทีที่ทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยกลับบ้านด้วยความเมาพากันขี่รถมอเตอร์ไซค์หูอะไรนงอะไรเนอร์เหงื่อแตกพลั่กขี่มาแพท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 จะเช้าแล้ว กระเทยก็ด้วยความนอนเช้ากันทุกวันเนาะนั่ง พอเพื่อนผ่านมาเอ้ยเป็นยังไงกันบ้างนู่นนี่นั่นก็ถามกันไปโอ้ยได้แขกอีคอกเขาก็บอกโอ้ได้แขกมาอีดอกเนี่ยอื้อหือใหญ่มาก สรุปว่า อีแห้งก็บอกโอ้ฝรั่งใหญ่จริงๆอีคอกเขาก็เลยถาม ฝรั่งเหี้ยอะไรของมึง มึงจะมาฝรั่งใหญ่ได้ไง กูเนี่ยเย็กมึงนะ บอกเอ้าอีข้องมึงจะมาเย็ดกูได้ไงเอ้าอีดอกก็ฝรั่งอ่ะหนีกระโดดไปเย็ดกูอยู่ข้างหลังเนี่ย อีห่าแล้วแบบด้วยความที่แบบต่างคนต่างเมาอ่ะ แล้วนางก็เมาพอด้วยความเมาของนางเนี่ยนางขี่มาอะไรนงอะไรเนอร์เลอะตาขนตรงขนตาถอดออกหมด ด้วยความที่หน้าเยิ้มเป็นสังขยาแล้วนึกภาพนางนั่งหัวเราะกันเองอ่ะแล้วก็ขำกากอ่ะ เราก็แบบเราก็อดไม่ได้ไงด้วยความที่แบบอุ๊ย กูก็ไม่เคยได้ยินนะขึ้นแขกคู่แล้วแบบมึงเอากันเองโดยที่ไม่รู้ตัวว่าต้องเอากันเองนึกออกปะไออย่างที่เขาสมัครใจที่จะไปเอากันเองให้ดูเนี่ยเฮ้ย มันมีอยู่ไม่ใช่ไม่มีแต่ไอเรื่องที่เมาขาดจนแบบว่าอ้าวตายหากระเทยเอากันเองแล้วฝรั่งแบบ ฝรั่งฟินอ่ะฝรั่งชอบอ่ะเราก็แบบเฮ้ย ฉันก็ไม่เคยเจอว่ะแล้วมึง รู้สึกยังไงก็กลายเป็นว่าจนถึงณปัจจุบันเนี้ยเราก็ยังคิดอยู่ว่าอ๋ออีสองคนเนี้ยมันเป็นผัวเมียกันผมยาวกับผมยาวมันเป็นผัวเมียกันด้วยความที่กระเทยก็ไม่มีนมทั้งคู่เนาะอีกคนนึงก็มีแค่นมยาคุมอ่ะนึกออกปะมันก็คงความคิดมันก็คงแบบเฮ้ยไม่ได้เปิดไฟอะเนาะเราก็จับไปเอาไม่มีนมก็คงผู้ชายนี่แหละ ก็มีงูก็จับโดนงูก็โอเคแล้วก็ฟินลอยๆดมป๊อปเปอร์แบบ ฉันลอยมากอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกมันก็จะเป็นอย่างนั้นก็นี่ก็เป็นประสบการณ์ที่แบบเกินฟังแล้วเกินก็ขำเนาะด้วยความที่นางสองคนเนี่ยมีอะไรขำๆเยอะๆ แล้วเดี๋ยวเอาไว้อย่างนี้ดีกว่าโอกาสหน้าก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่เกี่ยวกับพวกนางเนาะวันนี้ก็ตาม step ของช่องนี้นะคะของช่องนี้ก็จะเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการที่ขายบริการวันนี้ก็หวังว่าจะเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับเพื่อนๆในช่องของ E-Gle PP Channel นะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะสนุกสนานขบขันกันแต่ว่าอย่าไปล้อเพื่อนกันนะสงสารมันเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยจะปกติอะรวมทั้งเจ้าของห้องก็ไม่ใช่จะปกติเหมือนกันเอาไว้เจอกันในโอกาสหน้าแล้วกันนะคะคลิปหน้ากันจะมาพูดเรื่องอะไรไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ